วันนี้จะเล่าเรื่องผีให้ฟังเรื่องหนึ่งครับเป็นผีที่หลายคนเคยได้ยินแต่น้อยคนนะครับที่จะได้เห็นตัวเป็นๆของมัน สวัสดีครับมิตรรักแฟนหลอนอยู่กับผมครับ nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญใน EP นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับผู้ฟังทางบ้าน เป็น2เรื่องราวครับที่อยากจะทุกคนได้รับฟังกัน คือแต่ละเรื่องเนี่ยแหละครับผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัว ไม่เหมาะกับการฟังคนเดียวเลยแหละครับแต่ถ้าเกิดผู้ฟังทางบ้านท่านใดนะครับที่เปิดคลิปนี้มาแล้วกำลังฟังเรื่องราวสยองขวัญเรื่องนี้อยู่คนเดียวแล้วก็ หาของขลัง หาพระ หรือ เปิดเสียงเบาๆเอาไว้นะครับเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกกลัวไปมากกว่านี้ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆครับเพราะว่ามีเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเขา เกี่ยวกับผีบังตา และก็อีกหนึ่งเรื่องราวครับเป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่า หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินมาแน่นอนครับว่าผีชนิดนี้เนี่ยลักษณะหน้าตามันประมาณไหนอะไรยังไง ใบ้ให้ฟังคือมันเป็นผีที่หลายคนเนี่ยเคยรู้ประวัติมาครับว่าลักษณะของมันจะมีเพียงแค่ไส้ มีแต่หัว แล้วก็มีแสงสว่างตรงกลาง ใช่แล้วครับนั่นก็คือผีกระสือ ผมว่าหลายคนเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีกระสือแต่น้อยคนมากครับที่จะได้เห็นตัวเป็นๆของมัน ใน EP นี้เนี่ยแหละครับมีผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ เขาได้ไปเจอแล้วก็ได้เห็นกับตามาแล้วครับ ว่าความสยองขวัญของผีกระสือเนี่ย มันน่ากลัวขนาดไหน ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่า เรื่องราวความสยองขวัญใน EP นี้นั้น จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดี เพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับ ลองหลับตา จินตนาการตามผมไปครับ ว่าคุณเอง คือคนที่ได้เจอ2เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้กับตัวเอง เรื่องราวความสยองขวัญใน EP นี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตใช้นามสมมุติผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ว่าคุณตันนะครับ คือจริงๆแล้วนี่แหละครับคุณตันเนี่ยเขาได้ไปเจอกับเรื่องราวความสยองขวัญมาทั้ง2เหตุการณ์เนี่ย เป็นเรื่องที่เขานั้นจดจำมาตลอดในชีวิตเลยแหละครับ ว่า2เหตุการณ์นี้เนี่ยมันน่ากลัวมาก แม้ว่าในชีวิตนี้ครับเขาอาจจะเคยได้ยินเสียงหรืออาจจะเคยได้กลิ่น แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวเท่ากับ2เรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้นี่แหละครับ โดยเรื่องแรกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ชายของเขาที่ชื่อว่าตุลครับ ซึ่งแม่เนี่ยจะเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องนี้ให้กับเขาได้ฟัง เหตุการณ์นี้ต้องพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ12 ปีก่อน เขาได้ย้ายกลับจากกรุงเทพนี่แหละครับมาบ้านเกิดต่างจังหวัด ซึ่งมันจะมีอยู่วันหนึ่งครับที่คุณตาแล้วก็ยายเนี่ยจะไปขุดหลุมปลูกผักกันที่นา เลยชวนพี่ชายของเขาเนี่ยติดสอยห้อยตามไปด้วย ที่นาของครอบครัวเนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ครับ พอไปถึงเนี่ย ตากับยายก็ได้ปล่อยให้พี่ชายของเขานั่งเล่นอยู่ที่เถียงนา ส่วนตากับยายแกเนี่ยก็จะไปขุดหลุมปลูกผัก ซึ่งจุดตำแหน่งที่ไปขุดหลุมเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรกับจุดที่พี่ชายของเขาเนี่ยนั่งอยู่ที่เถียงนาเลย ซึ่งก่อนจะไปนี่แหละครับยายก็ได้บอกกับพี่เอาไว้ว่าตุล อยู่ตรงนี้นะลูกเดี๋ยวยายจะไปดูตาแป๊บหนึ่ง จากนั้นครับยายก็ไปช่วยคุณตาเนี่ยขุดหลุม ระหว่างนั้นเนี่ยทั้งคุณตาแล้วก็คุณยาย ก็คอยมองดูพี่ชายของเขาเป็นระยะ พอเห็นว่าพี่เนี่ยครับนั่งเล่นอยู่คนเดียวไม่ได้ซุกซนอะไร แกสองคนเนี่ยก็ตั้งใจขุดหลุมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนให้แล้วเสร็จ แต่ว่าเมื่อยายนี่แหละครับได้หันกลับมาดูพี่ชายอีกครั้ง ในขณะที่กำลังขุดไปช่วยคุณตาไปอยู่นี้ ก็พบว่าพี่ชายที่นั่งเล่นอยู่คนเดียวที่เถียงนา ได้หายตัวไป คราวนี้เนี่ยแกก็เลยรีบเดินไปดู คิดว่าพี่ชายเนี่ยคงจะเล่นอยู่บริเวณแถวๆนั้น แต่พอแกเดินหาดูรอบเถียงนานี่แหละครับ แกก็ไม่ได้เจอกับพี่ชายเลย แกก็เลยตะโกนเรียกเสียงดังเลยครับตุล ตุลอยู่ไหนลูกออกมาเร็วออกมา แกตะโกนเรียกอยู่ประมาณ 4-5 รอบ แต่ก็ไม่ได้มีเสียงขานรับอะไรกลับมา ยายกับตาเนี่ยครับต้องยอมทิ้งจอบทิ้งเสียม แล้วก็ออกเดินหาบริเวณรอบๆเถียงนาตรงนั้น แต่โชคร้ายครับ คุณตากับคุณยายเนี่ยไม่เจอแม้แต่เงาของพี่ชายเลย ยายแกก็ใจคอไม่ค่อยดี หัวใจนี่คือตกไปที่ตาตุ่ม ตาเนี่ยเลยบอกให้ยายครับกลับไปดูที่บ้านเผื่อว่าตุลเนี่ยมันจะเดินกลับไปที่บ้านเอง ระยะทางจากบ้านเนี่ยมันไม่ได้ไกลอะไรมากมายเผื่อบางทีเนี่ยพี่ชายแกอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเลยเดินกลับไปที่บ้านเอง ยายก็รีบเดินกลับไปที่บ้านครับโดยที่คุณตาเนี่ยยังคงอยู่บริเวณแถวแถวเถียงนา แต่พอไปถึงที่บ้านครับยายก็ตะโกนเรียกหา ทั้งตะโกนเรียกก็แล้วเดินตามหาจนทั่วบ้านก็แล้ว แกนี่แหละครับพอไม่ได้เห็นเนี่ยก็เลยเดินมาหาคุณแม่ ที่กำลังทำกับข้าวอยู่ ถามว่าเห็นตุลไหมตุลมันเดินมาทางนี้หรือเปล่า แต่แม่ของคุณตันนี่แหละครับก็ได้ตอบมาว่าทำกับข้าวอยู่แม่หนูไม่เห็นอะไรเลยทำไมหรอ ยายก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดนี้แหละครับให้แม่ของเขาได้ฟังด้วยความร้อนอกร้อนใจ ไอ้ตุนมันหายคลาดสายตาแป๊บเดียวเองมันหายไปไหนไม่รู้ พอแม่ได้ยินแบบนั้นนั่นแหละครับ แม่รีบปิดเตาแก๊สทิ้งตะหลิว และแม่นี่แหละครับก็พาคุณตันเนี่ยไปอยู่กับป้าข้างๆบ้านก่อน แม่แกก็กลัวครับถ้าเกิดคุณตันหายไปอีกคนนึงเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ ก่อนที่แกนี่แหละครับจะเดินกลับไปที่นากับคุณยายเพื่อไปช่วยกันหาพี่ชายของเขา ตอนที่แม่ไปถึงที่นานี่แหละครับ แม่ก็ได้เห็นว่าคุณตาเนี่ยกำลังเดินหาพี่ชายเขาอยู่พอดี คุณตาเนี่ยนะครับเดินจนรอบเถียงนา แม่ก็ตะโกนถามเขาว่าพ่อเห็นไอ้ตุนไหมเห็นไหม คุณตาก็ส่ายหัวเลยล่ะครับ แล้วแกก็พูดว่าไม่เห็นเลย แล้วแวกรอบๆนี้เนี่ยพ่อหาจนทั่วแล้วก็ไม่เจอ แม่กับยายนี่แหละครับก็เลยรีบไปขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้าน ให้ออกมาช่วยตามหาพี่ชายของเขากัน ตอนนั้นครับคุณตากับคุณยายเนี่ยกลัวมากกว่าครับว่าพี่ของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรไป เพราะที่นานั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กับหนองน้ำของหมู่บ้าน ก่อนหน้านี้เนี่ย มันเคยมีข่าวว่ามีเด็กนี่แหละครับจมน้ำมาหลายคนแล้ว ชาวบ้านหลายคนครับในวันนั้นเนี่ยก็ช่วยกันออกตามหา ซึ่งก็ไม่ได้หาแค่บริเวณที่นานะครับ ก็พากันหาระยันในหมู่บ้าน ทั้งตะโกนเรียกหากันก็แล้วไปหาตามจุดต่างๆที่คิดว่าเด็กจะไปซ่อนก็แล้ว คือหากันเป็นชั่วโมงครับ แต่ละคนเนี่ยก็เรียกตะโกนไปน้องตูนน้องตูน เสียงชื่อพี่ชายเขานี่แหละครับดังกึกก้องไปทั่วหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครพบตัวพี่เขาเลยแม้แต่คนเดียว คือตอนนั้นครับ ชาวบ้านเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าพี่ของเขาเนี่ย คงจะตกน้ำไปแล้วแน่นอน เพราะหารอบหมู่บ้านแล้วเนี่ยหาอย่างไรก็หาไม่เจอ แม้กระทั่งในหมู่บ้านนี่แหละครับบ้านของเพื่อนของพี่ชายแกก็ไม่มีใครเจอ ครอบครัวตอนนี้เนี่ยใจคอไม่ค่อยดีแล้วครับ ไม่อยากจะคิดว่า ถ้าพี่ชายของเขาเนี่ยตกน้ำจริงๆเนี่ย มันก็คงจะเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะไม่อยากจะฟังกันเลย แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ จะให้คิดเข้าข้างว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าไม่ใช่เรื่องร้ายแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ได้มีการลงไปเช็คดูในบ่อน้ำนี่แหละครับ ว่าพี่ชายของเขาเนี่ยตกไปหรือเปล่า ตาของเขาแล้วก็ชาวบ้านคนอื่นๆได้เอาแหนี่แหละครับมาหว่านในหนองน้ำของชาวบ้าน แต่ว่าหลังจากที่หว่านแหหาอยู่นาน บางคนนี่แหละครับก็บอกว่าโอ้ยแหมันไม่เจอหรอก เดี๋ยวเนี่ยพากันลงไปงมกันเลย พวกผู้ชายที่เป็นชาวบ้านนะครับที่เป็นคนโตๆเนี่ยเขาก็พากันลงไปงมอยู่ในบ่อน้ำนั้น แต่ก็ไม่มีใครเจอร่างของพี่ชายเขาเลย ตอนนี้เนี่ยฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ความหวังมันเริ่มลิบหลี่ลงเรื่อยๆครับ แม่กับยายเนี่ยจึงเตรียมที่จะพากันไปหาหมอธรรม ให้เขาช่วยดูหน่อยครับว่าพี่ชายเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่ แล้วยังมีชีวิตอยู่ไหม ด้วยความที่ว่าครอบครัวเขานี่แหละครับอยู่ต่างจังหวัด เวลาเดือดร้อนใจอะไรที่มันเป็นหาคำตอบไม่ได้เนี่ย ก็จะไปพึ่งหมอธรรมไปหาพระ หรือหาคนที่เขาพอจะมีวิชาอาคมแบบนี้นี่แหละครับให้เขาเนี่ยช่วยดูหน่อยครับว่าพี่ชายเนี่ย ยังมีชีวิตรอดอยู่ไหม แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทันได้ขึ้นรถไปครับ ปรากฏว่ามีคนเจอพี่ชาย คนที่ไปเจอนี่แหละครับคือคุณยายคนหนึ่งชื่อว่ายายช้อย ยายช้อยนี่แหละครับแกอาศัยอยู่ในบ้านระแวกเดียวกับครอบครัวของเขาเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยแกคิดอะไรอยู่ ยายช้อยนี่แหละครับแกเดินกลับไปหาพี่ชายของเขาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง และปรากฏว่า ยายช้อยได้ไปเจอพี่ของเขาครับ แล้วก็เจอในสภาพที่ครบ32ประการ ยังคงหายใจอยู่ โดยสภาพที่ยายช้อยไปเห็นเนี่ย พี่ชายกำลังนั่งเล่นรถของเล่นแล้วก็กินนมอย่างสบายใจ ไม่รู้เลยครับว่าคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยกำลังตามหาตัวอยู่ ด้วยความที่ว่าตอนนั้นแหละครับทุกคนในหมู่บ้านเนี่ย มุ่งแต่ไปอยู่ในหนองน้ำนี้แล้วเพราะว่าทุกคนนี่แหละครับเดินตามหาบนฝั่งบนบกเลยเนี่ยครับจนทั่วหมด เหลือเพียงแค่หนองน้ำนี้ที่เดียวนี่แหละครับที่ยังไม่มีใครงมลงไปหา ทำให้ชาวบ้านหลายๆคนครับก็จะมาจุดโฟกัสอยู่ที่นี่ที่เดียวแต่มียายช้อยนี่แหละครับที่แกเนี่ยเดินกลับมาที่บ้านของเขา แล้วก็ได้เจอพี่ชายของเขาทันที แกก็รีบเดินเข้ามาถามแล้วว่าเอ้าตุลไปไหนมาลูกทำไมมาอยู่ตรงนี้เขาตามหากันทั่วเลย พี่ชายของเขาก็ได้ตอบกับยายช้อยมาแบบซื่อๆครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ผมเรียกแล้วแต่ไม่มีใครตอบ ตะโกนจนคอแห้งไม่มีใครสนใจ ผมก็เลยเดินกลับมาบ้าน ยายช้อยได้ยินพี่ชายแกตอบแบบนั้นนั่นแหละครับ ก็รู้ได้ทันทีเลยครับ ว่าบางทีเนี่ย พี่ชายของเขาเนี่ยอาจจะโดนผีบังตา เลยรีบพาตัวพี่ชายเนี่ยของเขานี่แหละครับเดินออกจากบ้าน แล้วก็มุ่งหน้าไปที่หนองน้ำตรงนั้น พร้อมกับตะโกนนะครับเจอตุนแล้วเจอตุนแล้ว ทุกคนตอนนั้นเนี่ยที่ได้เห็นภาพยายช้อยเดินจูงมือพี่ชายเขามาเนี่ยนะครับก็รีบพากันมุ่งเข้ามาหาครับเขาก็พูดกันประมาณว่ารู้ไหมเนี่ยเขาตามหากันหมด พี่ชายเนี่ยก็ตอบเหมือนกับที่ตอบกับยายช้อยเลยแหละครับแต่ทุกคนเนี่ยก็ถามเพิ่มหลายคำถามมาก ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยพี่ชายเขาไม่ได้โตอะไรมากนะครับก็ยังเป็นเด็กอยู่ ก็เลยเล่าเรื่องได้ไม่เป็นเรื่องนักเท่าไหร่ แต่จากคำถามที่พี่ชายนี่แหละครับหลายคำถามมาก ก็เหมือนกับประมาณว่าสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวได้ประมาณว่า ทีแรกเนี่ย พี่ชายเขาก็นั่งเล่นอยู่คนเดียวนะครับตรงเถียงนาตรงนี้นี่แหละ แต่ในระหว่างที่กำลังนั่งเล่นแล้วก็มองตากับยายขุดดินไปเนี่ย พี่ชายแกเงยหน้าขึ้นมาเห็นป้าคนหนึ่งที่ไม่รู้จัก ยืนอยู่ตรงคันนาแปลงนาข้างๆแล้วก็กวักมือเรียกให้พี่เขาเนี่ยแหละครับไปหา ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กนี่แหละไม่ได้คิดอะไรมาก บวกกับว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ชายนะครับเป็นคนที่ไม่ได้กลัวคนแปลกหน้าอะไรเลย แกก็เลยเดินไปหาป้าคนนั้น ป้าคนนี้ก็ยื่นขนมให้ครับแล้วก็ถามกับพี่เขาประมาณว่า กินไหมจ๊ะ ซึ่งขนมที่ป้าคนนั้นยื่นให้เนี่ย เป็นขนมไทยที่พี่เขาตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จักครับ แล้วก็ดูไม่น่ากินเลย พี่ตุลนี่แหละครับแกก็เลยปฏิเสธไปว่าไม่กินครับ ป้าคนนั้นเนี่ยก็เลยชวนพี่ชายเขาเนี่ยไปเดินเล่นที่แปลงนาของตัวเอง คราวนี้พี่ชายเขาเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธครับก็เดินตามป้าแกลงนาไป ซึ่งก็ไม่ได้เดินไปไหนไกลเลยนะครับแค่เดินจากเถียงนาเนี่ยไปแปลงนาข้างๆแล้วก็เดินลงไปในแปลงนาข้างล่าง นั่งเล่นดินเล่นทรายอยู่ตรงนั้น แต่ด้วยความที่ว่าคันนาเนี่ยมันค่อนข้างสูง พี่ชายเนี่ยตัวก็เล็ก พอพี่ชายเขานั่งลงปุ๊บ ก็ถูกคันนาเนี่ยแหละครับบังจนมิด คือถ้าไม่เดินมาใกล้ๆเนี่ยก็จะไม่เห็น พี่ชายแกก็นั่งเล่นดินเล่นโคลนอยู่ตรงนั้น โดยที่มีป้าคนแปลกหน้าคนนี้นี่แหละครับ ยืนอยู่ด้านหลังตลอดเวลา แต่ว่าเล่นไปได้แค่แป๊บเดียว พี่ชายเนี่ยก็หันไปมอง ก็ไม่ได้เจอป้าคนที่ยืนอยู่ด้านหลังแล้ว พอไม่เห็นว่ามีคนยืนด้านหลังครับแกก็เลยเดินกลับไปที่แปลงนาของตาแล้วก็ยาย แต่เมื่อตอนที่กลับไปถึงที่แปลงนานั่นแหละครับแล้วก็เดินไปที่เถียงนา กลับไม่เจอคุณตาแล้วก็คุณยายแล้ว แต่เห็นอยู่ครับว่าคุณตาเนี่ยตะโกนเรียกชื่อตัวเขาเองอยู่ไกลๆเลย พี่ชายก็เลยตะโกนบอกตาหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่ แต่ตาเนี่ยก็ไม่ได้หันมามองเขาเลยแม้แต่น้อย สักพักเนี่ยแม่กับยายก็มา เขาก็เรียกชื่อพี่ชายเหมือนเดิมนี่แหละครับตุนตุนอยู่ไหนลูกตุนไหนลูก ซึ่งพี่ชายเนี่ยก็พยายามเรียกเหมือนเดิมครับผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ ทั้งวิ่งรอบตัวแม่ทั้งกระโดดก็แล้วแต่ก็ไม่มีใครเห็นเลย พี่ชายเขาเนี่ยก็คิดว่าพวกผู้ใหญ่เนี่ยต้องแกล้ง เขาเนี่ยก็เลยโกรธครับแล้วก็วิ่งหนีกลับมานั่งร้องไห้คนเดียวอยู่ที่บ้าน จนกระทั่งนี่แหละครับ ยายช้อยเนี่ยได้เดินมาเห็น ชาวบ้านเนี่ยก็เลยเชื่อว่าสาเหตุที่พี่ชายของเขานี่แหละครับ หายตัวไปเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ามีผีเนี่ยมาบังตาเอาไว้ ซึ่งวันต่อมานี่แหละครับครอบครัวของเขาเนี่ยก็ได้พาพี่ชายไปที่วัดเพื่อให้หลวงปู่เนี่ยช่วยพรมน้ำมนต์แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือสายสิญจน์อะไรให้ หลังจากนั้นครับพี่ชายเนี่ย ก็ไม่ได้ไปนากับคุณตาคุณยายเนี่ยพักใหญ่เลย ตากับยายแกกลัวครับกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องราวแบบนี้เนี่ยซ้ำขึ้นอีก แม่นี่แหละครับได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่พี่เนี่ยหายตัวไปให้เขาได้ฟังในตอนที่เขาเนี่ยแหละครับเริ่มที่จะโตมีอายุแล้ว จึงได้รู้ครับว่าพี่เนี่ยเคยโดนผีบังตา ด้วยความที่ว่าพี่ชายตอนนั้นนั่นแหละครับยังเด็กอยู่ แกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรมากมายหรอกครับ รู้แค่ว่าป้าคนนั้นเนี่ยที่มาพาแกไปเล่นเนี่ย คือป้าคนนั้นแกก็ไม่ได้มาในสภาพที่น่ากลัวอะไร มาในลักษณะปกติ เพียงแต่ว่าเครื่องแต่งกายของป้าคนนั้นนั่นแหละครับ มันดูซอมซ่อดูเก่าๆ แถมยังไม่เหมือนกับชาวบ้านที่ใส่กัน คือถ้าเทียบนะครับพี่ก็บอกประมาณว่า การแต่งกายของป้าคนนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นเหมือนกับคนโบราณโบราณเลย คือแกไม่ได้เห็นแบบผ้าถุงอะไรเก่าๆแบบนี้แล้วก็ไม่ได้เห็นคนใส่เสื้ออะไรประมาณนี้เนี่ยมานานมากแล้ว จนกระทั่งนี่แหละครับตัวของคุณตุลเอง ได้มาเจอกับเรื่องราวเรื่องหนึ่ง แต่ระยะห่างระหว่างเรื่องราวที่พี่ชายเขาเจอกับเรื่องราวเรื่องนี้ที่เขาเจอนี่แหละครับค่อนข้างที่จะห่างกันมาประมาณหลายสิบปีพอสมควร คือเรื่องแรกเนี่ยแหละครับที่พี่เขาโดนผีบังตาเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนสมัยที่พี่เนี่ยยังเด็ก แต่เรื่องนี้แหละครับเรื่องที่สองนี้เนี่ย เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อตอนปีพ.ศ. 2561 นี้เอง คือตอนนั้นครับที่ตำบลของเขาเนี่ย มีการจัดงานพิธีทำบุญแล้วก็ถวายภัตตาหารเพลประจำปี ซึ่งในงานเนี่ยก็จะมีการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะด้วย และทุกคนในหมู่บ้านในตำบลนั้นแหละครับก็จะมีการส่งทีมเนี่ยเข้ามาประกวด แม่ของเขาเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมของหมู่บ้านที่จะร่วมประกวดด้วย เขาเองก็ได้เห็นว่าหลังจากเลิกงานนี่แหละครับ แม่ก็จะไปซ้อมสวดมนต์กับป้าคนอื่นๆทุกวัน จนกระทั่ง3วันก่อนจะถึงวันงานครับ วันนั้นเนี่ยตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง แม่ของเขาเนี่ยเพิ่งจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ด้วยความที่แกเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากหลังเลิกงาน กลับมาถึงบ้านแกก็อาบน้ำนี่แหละครับแล้วก็กำลังจะออกไปฝึกสวดมนต์ที่ศาลาวัดของหมู่บ้าน แม่ก็ได้เดินปิดหน้าต่างในบ้านก่อน แต่ในตอนที่กำลังจะงับหน้าต่างนี่แหละครับ แม่เนี่ย บอกกับเขาว่าแม่เห็นว่าด้านนอกที่ห่างออกไปค่อนข้างไกล มันมีแสงสีเขียวส้มอมแดง ลอยมาทางทิศตะวันตกของบ้าน แม่ของเขาเองเนี่ยก็ยืนมองแบบไม่มีท่าทีว่าจะหวาดกลัวอะไรหรอกนะครับ คือแกก็พยายามจ้องดูครับ ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะมันเป็นแสงที่แบบสว่างวูบ แล้วก็ดับลงแล้วก็สว่างวูบขึ้นมาแล้วก็ดับลง แม่ก็ยืนจ้องอยู่ตรงนั้นนะครับ และแม่ก็ตะโกนเรียกเขาครับคือตอนนั้นเนี่ยคุณตันเนี่ยอยู่ใต้ถุนบ้านพอดี แม่ก็ตะโกนครับตัน ขึ้นมาบนบ้านเร็วขึ้นมาบ้านเร็ว แม่เห็นแสงอะไรก็ไม่รู้ เขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าแม่พูดจริงพูดเล่น ก็ยังคงวิ่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านอยู่ ตอนนั้นนั่นแหละครับแม่ก็เห็นว่าเขาไม่ขึ้นมาสักที แล้วไอ้แสงไฟเนี่ยมันก็เริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆ แม่ก็ตะโกนเรียกเขาอีกครั้งหนึ่งครับตันขึ้นมาเร็วแม่เห็นผีกระสือ เขาตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าแม่พูดจริงหรือเปล่านะครับ แต่ไอ้ลูกไฟนั้นเนี่ยมันก็กำลังลอยเข้ามาบ้านเขาเรื่อยๆเรื่อยๆ ในจังหวะที่เขาเนี่ยนะครับกำลังวิ่งขึ้นมาบนบ้าน ก็ได้เห็นกับตาครับ ว่ามันมีแสงสีเขียวๆส้มๆอมแดงหน่อยเนี่ย มันจะกระพริบวูบวาบวูบวาบ มันค่อยๆมาใกล้ๆบ้านเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าตาฝาดไปหรือเปล่า คือเหนือดวงไฟขึ้นไปนี่แหละครับ เขาเห็นเป็นหัวของผู้หญิงคนหนึ่ง มีผมเผ้ารุงรังปิดหน้าปิดตา ภาพที่เห็นตอนนั้นเนี่ยมันน่ากลัวแบบอธิบายไม่ถูก เขารู้สึกขนลุกไปทั้งตัวครับแล้วก็พูดอะไรไม่ถูกเลยเขากับแม่นะครับแอบยืนดูอยู่อย่างเงียบๆตอนนั้นเนี่ยพอเขาขึ้นมาบ้านได้เท่านั้นแหละครับ เขาก็ยืนมองไอ้ผีกระสือตัวนี้เนี่ย ที่มันกำลังลอยมาทางเล้าไก่ของบ้านของเขา ภาพตอนนั้นเนี่ยคือเขากับแม่ครับ สองคนเนี่ยเหมือนกับแง้มหน้าต่างแอบดูกัน แม่เนี่ยมองจากช่องด้านบน เขาเนี่ยมองจากด้านล่าง ก็ได้เห็นแล้วครับ ว่าผีกระสือที่ผู้ใหญ่เขาพูดกันเนี่ย ของจริงเนี่ยมันน่ากลัวกว่าเป็นล้านเท่า คือไอ้ตำแหน่งที่เป็นลำไส้เป็นหัวใจเป็นอะไรต่างๆนี่แหละครับที่เขาพูดกันเนี่ย ของจริงที่ได้เห็นเนี่ย มันดูสด แล้วมันก็ยังมีการเคลื่อนไหวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แถมยังมีพวกคราบเลือดพวกน้ำหนองพวกอะไรเงี้ยแหละครับมันไหลอยู่ตลอดเวลา กลิ่นเนี่ยก็เหม็นชวนอ้วกมาก เขาก็พยายามมองดูแหละครับว่าผีกระสือเนี่ย มันจะไปทางไหน ก็ได้เห็นนะครับมันค่อยๆลอยผ่านไป ขณะที่เขาตอนนั้นเนี่ยกลัวก็กลัวครับขาก็สั่น แม่ของเขาเนี่ยกลับไม่ได้กลัวอะไรเลย พอแม่เห็นว่าผีกระสือตัวนั้นนะครับมันลอยผ่านไป แม่แกก็รีบหยิบไฟฉายครับวิ่งลงบันไดบ้าน ไล่ตามผีกระสือตัวนั้น แม่วิ่งตามแสงกระสือตัวนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงบริเวณของหนองน้ำของหมู่บ้าน ซึ่งมันก็ใกล้กับทุ่งนาของตากับยาย พอแม่วิ่งไปถึงตรงนั้นนั่นแหละครับ ไอ้แสงสีเขียวส้มวูบวาบที่มันวิ่งตามตลอดทางเนี่ย มันได้หายไปครับ แม่ก็เลยรีบวิ่งกลับมาที่บ้าน แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปซ้อมสวดมนต์ต่อ ตอนนั้นครับตัวของคุณตันเนี่ยไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว กลัวว่าถ้าแม่ไม่อยู่เนี่ย แล้วถ้าไอ้กระสือตัวนั้นมันลอยกลับมา จะทำอย่างไร เขานี่แหละครับก็เลยบอกกับแม่ด้วยครับว่าแม่ ขอไปซ้อมสวดมนต์กับแม่ด้วยได้ไหม ด้วยความที่วันนั้นครับตากับยายแกก็ไม่อยู่บ้าน พี่ชายก็ไม่อยู่เช่นเดียวกัน แม่ก็เลยพาเขาเนี่ยแหละครับซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ พาเดินทางไปที่ศาลาวัดของหมู่บ้าน ซึ่งมันก็อยู่ค่อนข้างที่จะไกลกับบ้านเขา ในตอนที่ใกล้จะถึงที่ศาลานี่แหละครับ เขากับแม่เนี่ยก็ไปเจอกับแม่ชีคนหนึ่ง ที่เดินมาซ้อมเหมือนกัน แม่ก็ไม่รอช้าครับรีบเดินเข้าไปหา แล้วก็เล่าเรื่องเมื่อกี้นี่แหละครับที่เจอผีกระสือนี่ให้กับแม่ชีได้ฟัง สิ่งที่มันน่าตกใจคือ แม่ชีแกเองเนี่ยก็บอกว่า ตอนที่แกกำลังเดินไปเรียกแม่ชีคนหนึ่งให้มาซ้อมท่องสารพันยัน แกก็เห็นแสงสีเขียวส้มๆอมแดงเปล่งแสงวูบวาบ ลอยเป็นทิศทางแปลกๆจากตรงป่าช้าของหมู่บ้าน แล้วก็ลอยเรื่อยๆผ่านวัด ผ่านไปทางหนองน้ำ พอแกเห็นแบบนั้นเนี่ยแกก็รีบเปลี่ยนใจทันที รีบเดินกลับมาที่วัด แล้วก็ได้มาเจอกับแม่ของเขานี่แหละครับที่เพิ่งจะมาถึงที่นี่ ซึ่งในวันต่อมาครับคนในหมู่บ้านเนี่ย ก็มีการพูดถึงเรื่องผีกระสือกันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะมันไม่ใช่แค่แม่เขาแล้วก็ตัวคุณตันครับ ที่ได้เจอ ยังมีแม่ชีที่ได้เห็น แล้วก็คนอื่นๆในหมู่บ้านนี่แหละครับ ก็มีคนเห็นเช่นเดียวกัน ทำให้ช่วงนั้นครับข่าวผีกระสือเนี่ยคือแพร่ออกไปทั่วหมู่บ้าน พวกเด็กทีแรกเนี่ยแหละครับก็ไม่เชื่อว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่พอได้ยินจากปากของคุณตันครับ ด้วยความที่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย พอได้รู้ว่าคุณตันเองก็ได้เจอ แล้วได้อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นด้วย พวกเด็กๆเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าออกไปไหนตอนค่ำอีกเลย เวลานอนเนี่ยก็พากันปิดหน้าต่างลงกลอนกันไว้เป็นอย่างดี แต่ว่าหลังจากวันนั้นนั่นแหละครับนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 มา จนถึงพ.ศ. 2568 นั่นแหละครับปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่มีใครได้เคยเห็นผีกระสือตัวนั้นในหมู่บ้านอีกเลย หลายๆคนนี่แหละครับก็ยังคงพูดถึงกันอยู่เลยว่า เมื่อประมาณ7ปีที่แล้วเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเคยมีผีกระสือออกอาละวาด ก็ไม่แน่นะครับ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของคุณ ลองไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ดูนะครับว่าบางทีแล้ว เหตุการณ์ผีกระสือออกอาละวาดในหมู่บ้านเนี่ย มันเคยเกิดขึ้นกันในหมู่บ้านของคุณหรือเปล่า นี่ก็คือ2เหตุการณ์ครับ ถึงแม้ว่า2เหตุการณ์นี้นะครับจะไม่ได้มีผีออกมาแบบน่ากลัวน่ากลัวมาก แต่มันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับผมก็เลยนำ2เรื่องนี้เนี่ยมาเล่าทุกคนได้รับฟังกัน โดยเฉพาะเรื่องผีกระสือนี่แหละครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินอย่างแน่นอน ลักษณะหน้าตามันเป็นแบบไหนอะไรยังไง แต่เชื่อครับน้อยคนมากๆที่จะมีคนเห็น แล้วก็น้อยคนมากครับที่จะได้มีการเจออะไรแบบนี้ มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ว่าทำไมหลอนตามสั่งเนี่ย ถึงไม่ค่อยมีเรื่องผีกระสือให้ได้ฟังกัน คือถ้าไม่นับเรื่องของผีกระหังแล้วก็ผีกระสือนี่แหละครับก็ถือว่าน้อยมากที่จะมีคนเจอ ส่วนผีกระหังนั่นแหละครับ400กว่า EP เนี่ย มีแค่1 EP ครับที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่ามีคนเจอเนี่ยคือต้องเป็นรุ่นสมัยรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดแล้วล่ะครับถึงจะมาถ่ายทอดให้ได้ฟังว่าเจอแบบนี้อะไรยังไง ส่วนผีกระสือเนี่ยก็มันก็ถือว่าน้อยมากครับถ้านับดูเนี่ยหลอนตามสั่งเราเนี่ยมีประมาณ 2-3 คลิปเอง นับว่าเป็นผีที่ตัว secret พอสมควรเลยแหละครับถ้าเทียบกับกล่องจุ่มแล้วก็ผีกระสือเนี่ยก็ถือว่าหายากพอสมควรเลยไหนจะพวกผีอื่นนี่นะครับผีโพงผีกองกอย ผีอะไรต่างๆผมว่าผีอื่นๆนะครับพวกผีปอบผีแม่ไม้ผีอะไรนะครับหากใครเจอนะครับส่งมาได้นะครับพิมพ์เรื่องราวของคุณมาได้ที่แฟนเพจ Facebook 1lc ผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกๆคนอยู่นะครับคือก็อยากจะเล่าให้กับมิตรรักแฟนหลอนทุกท่านนะครับได้ฟังว่านอกเหนือจากพวกผีที่เป็นแบบผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวแล้วเนี่ย มันมีความน่ากลัวอะไรที่นอกเหนือจากผีอะไรแบบนี้อีกไหม ยังไงแล้วนะครับถ้าหากคุณเจอ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบผีหน้าตาเละๆอะไรน่ากลัวหรอกนะครับเหมือนอย่างเรื่องราวเรื่องนี้ที่คุณตันไปเจอมาเนี่ยไม่ได้มีผีออกมาแบบน่ากลัวน่ากลัวอะไรมากมายแล้วนะครับแต่มันคือเรื่องราวสยองขวัญที่มันเป็นเหตุการณ์ที่อธิบายได้ยากครับ ว่าทำไม เราถึงได้เจออะไรแบบนี้ ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากหน่อยนะครับ สติกเกอร์ยันกันผียันไม่กันผีครับ ยันที่จะช่วยให้คุณติดแล้วคุณจะโชคดีนั่นเอง ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นคือซื้อ1ก็จะแถมแผ่นใหญ่1แผ่น ส่วนถ้าเกิดซื้อแผ่นเล็ก2แผ่นนะครับ ก็จะแถมให้อีก2แผ่นรวมเป็น4แผ่น ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับซื้อ2แผ่นได้ถึง4แผ่นเลยแถมยังได้แผ่นใหญ่อีก1แผ่นด้วยนะครับ จริงๆแผ่นใหญ่ผมไม่ได้ขายนะครับเพียงแต่ว่าแผ่นใหญ่เนี่ย ผมผลิตมาในจำนวนหนึ่ง ก็จะเอาไว้แจกในออเดอร์ล็อตแรกๆนี่แหละครับที่สั่งคือถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังพอมีอยู่สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ตะกร้าในคลิปนี้เลย ใครที่กำลังฟังเรื่องผีไม่รู้จะทำอะไรก็กดตะกร้าแล้วก็ช้อปปิ้งไปแล้วก็ฟังไปก็ได้ครับเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังเรื่องผีเนี่ยฟังเรื่องผีไปช้อปปิ้งไปเนี่ยก็ น่าจะช่วยให้คุณได้ ตัดสินใจในการซื้อง่ายมากกว่าเดิมมั้งครับยังไงแล้วนะครับก่อนจากกันไปก็ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับ อย่างที่ผมบอกครับ ใครมีประสบการณ์หลอนอยากจะแชร์อยากจะมาให้ผมถ่ายทอดแบบนี้นะครับส่งมาได้เลยผมยังรออ่านเรื่องราวความสยองขวัญที่คุณนั้นได้ไปเจอมาอยู่ สำหรับวันนี้ก็ โชคดีไม่เจอผีครับสวัสดีครับ